สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา แนะนำการทำไข่ออนเซ็นนะคะ แบบคนขี้เกียจนะคะ โดย สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ ไข่นะคะ จะเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดก็ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นไข่ที่อยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ อย่างที่สองที่จะต้องเตรียมก็คือ แก้ว tumbler ค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ในที่นี้ ดิฉันเลือกเป็นแก้วเยตินะคะ ของแท้จากสำเพ็งนะคะ สนนราคาคือ 3 แก้ว 200 นะคะ ขอให้มันเก็บความร้อนได้ก็เป็นพอค่ะ จากนั้นเราก็เอาไข่เรียงลงไปนะคะ ในแก้ว tumbler ที่เรามีนะคะ เรียงไว้ ให้มีพื้นที่ ด้านบนเหลืออยู่พอประมาณนะคะ อย่าใส่แน่นจนเกินไป นะคะ อันนี้จะใส่ประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่ามี พื้นที่ ให้น้ำ ได้มีปริมาตรอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ จากนั้น น้ำเดือดค่ะ เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟค่ะ หรือจะใช้กาต้มน้ำก็ได้นะคะ แต่จะต้องเป็นน้ำเดือดแบบเดือดจนพุ่งเลยนะคะ ที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสนะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เดือดปุ่งโบ๊ะๆเลยนะเจ้า ก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ นำมาถอกค่ะ ไม่ใช่นำมาเทนะคะ ใส่ลงในแก้ว tumbler ที่เราเตรียมไว้ นะคะ จากนั้นค่ะ ทำอะไรคะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็ ทิ้งไว้นะคะ ตามขนาดของไข่ ถ้าไข่ใบเล็กหน่อยก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะ ถ้าเป็นไข่ไก่ฟองใหญ่ก็อาจจะประมาณสัก 20-25 นาทีนะคะ จากนั้นก็ เทน้ำออกค่ะ ตอนนี้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า น้ำข้างในมันจะยังร้อนอยู่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ จะมาดูกันค่ะ ในที่นี้ดิฉันใช้เป็นไข่ไก่ ไข่เมืองนะคะ คือเป็นไข่ไก่ชนของที่บ้านนั่นแหละนะคะ ไข่บางลูกถ้ามีรอยร้าวหรือเปลือกบางอาจจะมี อาการแตกหรือร้าวได้เนื่องจากว่าตอนเราเทน้ำร้อนลงไปนะคะ ขอบคุณที่ชมนะคะ